อ่ะ มือใหม่พี่น้อง มือใหม่หัดเลี้ยงครับ กุ้งก้ามแดง ตอนนี้กำลังเป็นกระแสนะครับ ก็ เลี้ยงมาหึงแล้วครับแต่ก็ ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆนะครับ ลูกกะหลายสุดแล้วแต่กะบ่ประสบผลสำเร็จนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้อยู่ สุดสามแล้วครับ ครับดูนะครับ ชุดนี้ชุด ที่สามแม่เดียวนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ชุด ชุดสองครับ ตอนนี้ ประมาณ นิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนิ้วครึ่งพี่น้อง ครับ มาเบิ่งชุดแรกเลยพี่น้องนะชุดแรก ชุดแรกนี่ ประมาณ สองนิ้วได้แล้วสองนิ้วกว่าๆนะครับ บ่อนี่ก็ประมาณ ชุดแรกนี่สาม แฟนนับ มื้อเช้านี่สามสิบห้าตัว ก็ก็ประมาณ สองนิ้ว กว่าๆ เพิ่นสิมักแอบเลยครับนี่เพิ่นสิมักหลบซ่อน ขี้อาย กลางคืนสิออกมาหากินครับ เข้าไปแล้ว ฝากติดตามมือใหม่หัดเลี้ยงหน่อยด้วยครับ